เดี๋ยวเราลองมาเทกันนะคะ มือสั่น ครึ่งแก้วก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะพามาชิมอันนี้ เป็นแพ็คคู่ความเผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ซึ่ง จะมีตัว เอ่อมาม่าเผ็ดกับ โคล่าเผ็ดนะคะ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ได้เป็นแพ็คคู่แบบนี้เลย เราจะมาแกะดูกัน ว่าเป็นยังไง ว้าว อุ้ยแหก นี่นะคะ เป็นโคล่าเผ็ดที่สุดในโลก ปริมาณ ปริมาณ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นี่ ส่วนประกอบมีอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ส่วนอันนี้ก็เป็น บะหมี่เผ็ดนะคะ นี่ กินคู่กัน บะหมี่เผ็ด ถ้าเกิดเผ็ดก็กินโคล่าเผ็ดช่วยแก้เผ็ด ไม่รู้จะ ช่วยทำให้แก้เผ็ดหรือว่าเผ็ดขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปทำตัวนี้กันก่อนเลย ไปต้มเส้นมาแล้ว ก็จะมาเท มาคลุกเคล้าซอสนะคะ ตัวมาม่าอันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะ เมื่อเมื่อนานมาแล้วล่ะ ปรากฏว่าเผ็ดมากกินไม่หมด วันนี้เลยมาแก้ตัวอีกรอบพร้อมกับ โคล่ากระป๋องนี้ ก็ต้องลองมาดูกันนะคะว่าอาการจะเป็นยังไงนะ ความเข้มข้นยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราได้เตรียมใจไว้แล้วว่า ว่าจะเจอกับอะไร ประมาณนี้ ว้าว รู้สึ ว่า วันนี้มีจะกินได้อลังการมาก เดี๋ยว ขอลองท้อง ลองท้องด้วยไส้กรอกชีสอันนี้ก่อนนะ เสียงมันอาจจะไม่ค่อยดังนะคะ เพราะว่าไม่ได้ติดไมค์ ไมค์อยู่กับตัวโทรศัพท์ เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ก่อน โคล่า ว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้แช่เย็นนะคะ อุณหภูมิปกติ ไม่ควรดมมันนะ มันฉุนมากเลย โอ๊ย โอ๊ย จะบรรยายกลิ่นแต่ว่ายังดมไม่ได้เลย กลิ่นโคล่าทั่วไปนะคะ แต่ว่าจะมีความฉุนพริกหน่อยนะ มันไม่ฉุนเหมือนกับที่เขาคั่วพริกกันนะนะ แต่ว่ามันยังไงไม่รู้มันเข้าไปจมมันเข้าไปในจมูกแล้วมันฉุนอะ ชิมก่อน ไม่รู้ว่าซ่าหรือเผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว เหมือนเรากินพริกเกลือ พริกเกลือที่จิ้มฝรั่งนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเกลือ มันไม่มีความเค็ม มันหวานหวานเผ็ดเผ็ดแบบนั้นอะ เหมือนเราเอาพริกเอ้ยเหมือนเราเอา ไอ้ที่จิ้มมันนั้นมาละลายน้ำ แล้วก็มีความเป็นโคลานิดหน่อย โคลาหรือเผ็ดไม่รู้ น้ำตาไหลยัง เดี๋ยวเรา ลองใส่น้ำแข็งก่อนนะ ว่ามันจะเผ็ดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาเทกันนะคะ มือสั่น ครึ่งแก้วก่อน ลืม ลืมว่าแก๊สมันจะเข้าจมูก พอกินเย็นๆแล้วก็อร่อยนะ แต่ก็เผ็ดนะ อืม กินแล้วก็ สดชื่นหน่อยๆ นี่ ตั้งไว้ก่อน แล้วเรามากินมาม่ากัน เดี๋ยว โต๊ะก็ไม่ได้มุม ไม่เห็นหัวคนอีกเนาะ อืม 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 เผ็ดเหมือนเดิม จะแสบท้องอ่ะ ถ้าไม่อยากเผ็ดเราต้องรีบกิน
เดี๋ยวมานะแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่น่องไก่ ซื้อมาน่องละสิบสองบาท เผ็ดอะ ไม่จะทรมานตัวเองทำไม คือมาม่า เผ็ดกว่าโคล่านะ เฮ้ยเรามีไก่อยู่ ห้าน่อง สิบสองห้าหกสิบหกสิบบาท แล้วก็ไส้กรอกชีสซื้อมาแพ็คหนึ่ง แพ็คละหกสิบห้าบาท แต่ว่าเอาออกมาทำไม่หมด <coughs> เผ็ด บางทีหัวมันก็จะหลุดเฟรมไปนะ คือแบบ <coughs> ต้องกินน้ำแก้เผ็ดไหม สักหน่อย ไม่รู้ว่าจะ ช่วยแก้หรือช่วยกระตุ้น
มันห แล้วก็เป็นอย่างใหญ่ นะหรือเปล่า แต่เสียงพี่สั่งก็ยังเบาอยู่
อืม ก็ดีขึ้นนะ
พี่ไปเปิด พี่เข้ามาเมื่อกี้หรือออกออกแล้วรีใหม่ ออกแล้วรีใหม่แล้วกัน
ไปต่อ ต่อมาม่าเหรอ เอาไงดีอะ มา
โค้กเผ็ด
ต่อ
เออ
ต่อกับมาม่าเผ็ด ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะกินหมดไหมนะ
ใช่
สงสัยจะไม่หมดเหมือนเดิมมันเผ็ดอะแสบท้อง
โค้กเผ็ดไงก็คือโค้กที่มันเหมือนแบบใส่พริกผสมอ่ะ อืม เออ
อืม
ของของมาเลเซีย
อืม ที่จริงเราไม่ควรจะหยุดกินมาม่านะ ถ้าหยุดแล้วเผ็ดมากเลย
อืม โค้กเผ็ดก็คือโค้กไอ้นี่ไง ใช่ก็คือน้ำโคล่า เออใช่
อะไร
แต่นี่ไงน้ำเผ็ด ร้อนคออยู่นี่ไง เอามาให้กิน กินกับมาม่าเผ็ดโห โหก็เผ็ดเข้าไปใหญ่เลย อืม แฟนผมว่ากินไม่แค่มาม่าเอากินก็ตก
อ่ะ
แต่ว่าเครื่องนี้มันไม่รู้เรื่อง เครื่องเมื่อกี้ไม่ถนัดไงเครื่องเมื่อกี้ไม่ถนัดเพราะว่าเครื่องมันเล็กกว่า จับแล้วมันโผล่ๆไงไม่รู้ บางทีมันก็ไม่ได้ตึง โหผมสับเรียกได้ดีเลย แมงโกอ่ะผมอ่ะ โดนแบนเรื่อง
ไม่รู้สึกเผ็ดเลย
อ๋อ
เพราะเอาโคล่ามากินคู่กับ เออมาม่าตัวนี้นะ โคล่าไม่มีความเผ็ดเลยอ่ะ
อื
แต่ยิ่งกินน้ำมันยิ่งจะทำให้ เรากินมาม่าแล้วมันเผ็ดมากขึ้น กี่นาทีแล้ว เติมน้ำแข็งก่อน รอบนี้ไม่ดมนะรอบนี้ไม่ดม อือก็ยังฉุนอยู่อ่ะ
ปืนพกน่าจะ ปืนพกคนที่สองผมยิงน่าจะคน
ความเผ็ดเบาไปเลยอ่ะ ลองมากินอันนี้ เดี๋ยว ทำใจก่อน ขออันนี้ขออันนี้รอบนึง อยู่แล้ว เมมโทรศัพท์ก็จะเต็ม ตอนแรกก็ว่าจะซื้อแตงกวามากินด้วย ลืมทุกอย่าง หืมสิบเก้านาทีทันไหมน่ะ ปิดจ็อบ จะเคลียร์นี้ให้หมดภายในสิบเก้านาทีส่วนเครื่องเคียงเหลือ ช่างมัน นะ ลุยไหม ลุยลุยก็ลุยซื้อมาแล้วก็กินให้หมดเสียดาย หัวอาจจะแหว่งแหว่งไปหน่อยนะเพราะว่า ไม่ถนัด ละเล่งก่อน อื้อหือ อย่าหาทำกลืนไม่ลง เอาทิชชู่หมด มันช่วยได้จริงๆนะช่วยตอนตีเข้าไปอ่ะ หนามยอกอะไรนะ หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง ตอนกินเข้าไปอ่ะ รู้สึกดีแต่พอทิ้งสักพักอ่ะแบบ เราควรกินน้ำเปล่าไหม
คนไปลงไหน
ให้เวลามันคูลดาวน์นิดนึง เออ
ขับไม่ได้
มองไม่เห็นอ่ะ
ขับขับไปตายแน่นอน โอ้โหใช้ไล่หลัง
มันช่วยได้จริงๆนะ
เปลี่ยนที่ บักกี้ไม่น่าจะ work
และคือก็กินพวกนี้ไม่ไหวแล้วด้วยอิ่ม โอ้ย ไม่ไหว อย่าลอกเลียนแบบนะคะกับการกินแบบยัดเอาเมื่อกี้ เบรกด้วยน้ำเปล่านะ หืม
ผมไม่ได้ฟัง
ตอนกินมันก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะพอ พอปล่อยสักระยะมันก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วแบบที่กินเข้าไปมันก็จะเออขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว และคือที่เตรียมไว้ เหลือกินไม่ไหวนะคะ มันอิ่มมาก <coughs> นี่มันมันแน่นนะมันร้อนท้องมันก็ เหมือนจะออกมา
ก็ให้แต่ปากกากูเนาะ
อย่าหาทำอะไรแบบนี้นะ กินเราแค่ตัวเองไหวนะคะ
ได้ได้
คลิปนี้เป็นการพาชิมที่ทรมานตัวเองมาก แทนที่เราจะซื้ออันนี้ มาชิมอย่างเดียวเราไปซื้อเป็นแพ็คคู่มาอีก ซึ่ง <coughs> ความเผ็ดอ่ะ มันเทียบกันไม่ติดเลยนะ อันเนี้ยเผ็ดมาก ส่วนตัว อันนี้เผ็ดมาก อันเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อันนี้ยังพอรับได้อยู่ <coughs> ใครที่อยากรู้ว่ามันเผ็ดหรือเปล่า มันอร่อยหรือเปล่า ลองไปหาชิมกันได้นะ นี่ซื้อมาจากสั่งมาจาก Shopee ราคาเดี่ยวๆมันน่าจะประมาณแปดสิบบาทอะ แล้วครั้งหน้าบีจะพามาชิมอะไร อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ได้ยินบ้างไหมเนี่ย <coughs>